วันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มหมู เมนูเพลกะเพราหมูสับไข่ดาว ลูกชิ้นรวมทอด ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ต้นอ่อนทานตะวัน สี่สิบหก กิโลกรัม จากสวนตะวันแก้ว อินทรีฟาร์ม ขออนุโมทนากับท่านทานบดี คือพระอาจารย์รณชัย รนัญชโย พระอาจารย์สกุล ประสาทนิโย และคณะอุบาสิกา Abundance twenty-one Days กัลยาณมิตรวรยุทธ์ กัลยาณมิตรสุพินา กัลยาณมิตรภัทรวี ธัญสิทธิโชติ พระอาจารย์จากทีมงาน เอ็ม ซี พี ที่ได้ร่วมถวายข้าวสารสองตัน รวมทั้งพระเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการ เทอญ